ามเหมือนกันค่ะ พี่เวียไป
พี่เวียไป
ไปไกล
สมุย
ไกลไปไกลในความรู้สึกของพี่พี่ความรู้สึกพี่เวียนี่ไปไกลแล้วหลุดพ้นแล้วเออเหมือนหลุดพ้นแล้ว
ไปไกล ไปคือไปเออใช่ ยัง
ไปงาน
เดินทางไป
ไง
ไกล
ไกล
เดินทางไปงานไกลนะคะ
อ่า
คืองานนี้ต้องบอกว่าไปงานที่สมุยก็มีฉลองครบรอบสนามบินกันค่ะ
ค่ะ
นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่าพี่เวียเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ถึงพี่เวียจะไปไกลแค่ไหนนักข่าวเรา
อืม
ต
ก็ตามไปเช่น
ตาม
าม
เดียวกัน
สิเขาให้ขึ้นเครื่องฟรีนี่
ใช่
ไปทำข่าวอะก็ไปกันว่าเป็นแบบ
พี่คะตอนแรกคือหนูพูดดูหล่อมากเลย
ไม่ใช่พูดถึงนักข่าว
<laughs>
เออ
พี่ปิ๊กนะชื่อจันจรัสแต่เวลาพิมพ์ภาษาอังกฤษปะ
ชื่อชาญช ชาญฉลาดเหรอ
ในวงการน่ะพี่ปิ๊กใช้ว่าชาญฉลาด
โอเก๋
เอ
ดูเก๋
อ่ะ
อ
นะ
เก๋มากอ่ะ
ดูเก๋มาก
รักเขามากเลย
ค่ะ อ่ะพี่เวีย
เอาพี่เวียต่อ
พี่เวียของเราเนี่ยแหละ คือต้องบอกว่าคือง่ายๆเลยเหมือนตอนนี้นะคะ ก็มีกระแสคงกระแสข่าวนะคะว่าแม่
อ่า
ส่งไก่ข้ามช่อง
โอ้ย
ไก่ทอดเดชา
ก็
ปกติมันไม่มีเดลิเวอรี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ปกติเขาไม่มีเดลิเวอรี่แต่ด้วยความที่
มันก็แล้วแต่ว่าใครสั่งอ่ะเออมันก็แล้วแต่สมมุติว่าตุ๋ยสั่งอะเบียร์บอกว่าไปกินเองสิ
อ๋อ มากินเอง
เออ ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ร้านปิดด้วยมาช้าร้านปิดนะเดี๋ยวสั่งให้ปิดไม่ต้องให้เปิดรอ
แสดง แสดงว่าเคสนี้ต้องเป็นกรณีพิเศษสำหรับคนพิเศษ
ไปส่งให้ส่งให้ใครรู้ไหม
เออ
ใครครับ
เคนภูมิภูมิ
เออในกองลูกทาสเนี้ยเหรอ
ใช่
แต่ว่าเคนภูมิภูมินางเอกของเคนก็คือเบลล่ารานี
เบลล่า
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่านอกจากนี้นะคะ ที่บอกว่าแม่ไปส่งไก่บ่อยยังไม่พอนะคะ
อืม
ทำไมบอกว่า เอ๊ะเขาบอกว่าฝากฝั่งเคน
นุ้ย
พี่อะฝากน้องดูแลด้วยนะ เด็กพี่อะเบลล่า
อ๋อ
ช่วงนี้พี่ต้องถ่ายละครอยู่
อย่ารุ่มร่าม อย่ารุ่มร่ามใส่ใส่เด็กพี่โดยเด็ดขาด
คือฝากดูแลอย่างเดียวไม่พอนะคะ แต่ว่าเออถ้าอยาก love scene เนี่ยแกก็เพลาๆลงหน่อยนะเคนนะเออ
โอ้แต่ลูกทาสจะไม่ค่อย love scene เยอะหรอกเพราะเป็นละครพีเรียดไง
ค่ะ โชว์กล้ามพี่เคน
ค่ะ
เออโชว์นมพี่เคนไปอ่ะไปดูหน้าจริงหรือเปล่าตามส่งนะคะไก่ทงไก่ทอดนะคะรวมทั้งเราให้ดูสัมภาษณ์ไม่เดียวกันด้วยนะคะกับละครนะคะนักสู้มหาการที่
อ่ะ ค่ะ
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 เราเก่งกันว่าจริงๆต้องได้ดูเมื่อล็อตที่แล้ว
ใช
ค่ะ
ล็อตที่ผ่าน่มาเนี่ยแต่ว่าโอ้มันทำไม่ทัน
ใช่แล้วค่ะ แต่พี่เวียนะคะ บอกว่าล็อตนี้จะได้ดูกันแล้วค่ะ
ต้นมิถุนายนนะไปเลยค่ะ
เอ่อ มาทั้งเกาะนะ มาทั้งเกาะจริงๆก็คือ ผมว่ามาหลายพันหลายพันคนนะครับก็ต้องขอบคุณชาวสมุยทุกคนที่ให้โอกาส ให้เกียรติต้อนรับพวกผมสามคนแล้วก็ ศิลปินอีกครับข้างนะครับมาวันนี้แล้วก็วันนี้วันนี้เป็นเขาจัดงานเป็น สนามบินสมุยครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็บางกอกแอร์เวย์จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบคุณชาวสมุยทุกคน
ปกติพี่เวียเคยมีโอกาสมาเที่ยวสมุยไหมพี่
มีบ้างครับแต่ว่าผมยังไม่เคยค้างคืนเนี่ยนี่เป็นครั้งแรก แล้วก็ปกติมาก็มาเช้าบินเย็นกลับอะไรเงี้ยครับ มาเที่ยวบ้าง
อ่ะพี่เวียขอเข้าขอเข้าข่าวเลยละกันที่พี่เวียบอกว่าฝากเคนดูแลเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเคนก็บอกว่าจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยเออ
ไม่มีทางครับเคนไม่พูดอย่างนั้นหรอกก็คือ
เมื่อกี้ไม่เคนพูดเมื่อกี้เลย ที่สัมภาษณ์เคนมา
เคนก็พูดตามไปก็คือไม่มีอะไรครับก็คือเคนเนี่ยถ่ายละครกับน้องอยู่
ค่ะ
ผมว่า ผมว่าน้องต้องดูเคนนะ <laughs> เออ ต้องดูต้องดูแลเคนมากกว่าเพราะว่าเคนเขายังยังใหม่นะแล้วก็แต่ผม train เขาเยอะผมบอกเขาว่าให้ไปตากแดดหน่อยเพราะว่า ถ้าเคนจะเป็นลูกทาสอ่ะเคนจะต้องเข้มกว่านี้ แต่ว่ามันหนวดไม่ต้องไว้มากเดี๋ยวเดี๋ยวช่องสามมาด่าพี่ <laughs> เพราะว่าน้องบอกว่าผมไว้หนวดเพราะว่า พี่เวียไว้อยากไว้ตาม
แล้วพี่เวีย
ได้ฝากฝังเคนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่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 ครับ ไม่
ยังไม่ได้กินไก่เลย
เออเดี๋ยวต้องเดี๋ยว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 ได้ครับพอดีตอนช่วงนี้ร้านไก่ปิดนะครับ
แต่เห็นออกรายการรายการนึงเขาบอกว่าไก่ทอดมาส่งตลอดเลย
เอ่อ ผมอะฮะไม่
เขาบอกว่ามีไก่ทอดมาส่งตลอดหรอ
ไม่มีตลอดไม่มีตลอด เต้าแล้วเต้าข่าว อย่า
อ่ะพี่เวียกลัวไหมอ่าเคนกับเคนกับเบลล่าถ่ายละครคู่กันกลัวจะโดนจับเป็นคู่แบบคู่จิ้นไหมคะ
อย่าเก่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผมว่ามันควรจะเพราะว่าถ้าเรามีโอกาสเล่นละครด้วยกันเราควรต้องตั้งใจเล่นเต็มที่แต่ถ้าเราเล่นเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงคนดูก็ต้องเชื่อพอคนดูเชื่อก็ต้องเป็นคู่จิ้นซึ่งคู่จิ้นนี่มันคือสิ่งที่เรามันคือคำชมนะครับผมเองก็ไม่รู้จิ้นมากี่คนแล้วเนี่ยเข้าวงการผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือคำชมแล้วเราก็มีโอกาสที่จะแบบได้หวนกลับมาเจอกับคู่จิ้นเราซึ่งคนดูเขาก็รอผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
แต่กระแสคู่จิ้นของข้างนอกเงี้ยมันจะเหมือนแบบว่า อยากให้เป็นแฟนกันจริง
ผมว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าผมโดนมาเยอะผมเจอมาเยอะมันอยู่ที่จิตใจของเราถ้าเรามั่นคงเราเป็นตัวของตัวเองผมว่าคู่จิ้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่โอเคเราก็เราก็ชอบแหละแล้วก็รับฟังแต่ว่าการทำงานมันก็คือการทำงานแล้วก็เต็มที่กับทุกเรื่องกับทุกคนเพราะถ้าเราเรามาเต็มที่กับนางเอกแค่บางคนมันก็ถือว่าเราไม่มืออาชีพเราเล่นกับนางเอกหลายๆคนเราก็ต้องเต็มที่ต้องจิ้นกับทุกคนให้ได้ครับ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าตอนนี้เรามั่นใจทั้งเคนแล้วก็เบลล่ามาก
ผมมั่นใจทุกๆคน มั่นใจทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันนี้มาสมุย
โอ้โหวันนี้สุดยอดมากคนสมุยมาต้อนรับเยอะมากๆคิดถึงคิดถึง
ค่ะคิดถึงจุงเบย ที่จริงใจจริงจะไปตามตั้งแต่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วไปไม่ทัน
อ๋อไม่เป็นไรครับก็มาถึงที่นี่เลยมาเที่ยวด้วย
ใช่ได้ข่าวว่าละครจะออนแล้วนี่ค่ะ
ละครจะออนน่าจะเป็น ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ
เออ
อาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายน
ค่ะ
จะได้ดูแน่นอนนักสู้มหากาฬ รับประกันความมัน นั่งดูตอนหนึ่งคนเดียว
ค่ะ
ไปพอดีมีโอกาสได้ไปถ่ายที่ห้องตัด
ค่ะ
กันตนาก็เลยเข้าไปแบบถามว่าพี่ตอนหนึ่งตัดเสร็จหรือยัง
อ่า
เสร็จแล้วลงเสียงเรียบร้อยแล้วเข้ามาดูไหม
ค่ะ
นั่งดู เฮ้ย
เป็นไงบ้างความยิ่งใหญ่อลังการมันมันเป็นละครที่แตกต่างกันออกไปเนาะ
มันแตกต่างกันออกไปครับมันเป็นละครที่ คือเราก็ยังไม่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนใจคนดูหรือเปล่าแต่ผมว่ามันเป็นละครที่แบบฉีกแนวละครบู๊มันเป็นละครบู๊แบบ ไซไฟอ่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ผมว่าคนดูถ้า ต้องชอบแหละผมว่าต้องชอบแหละ
ค่ะที่สำคัญคือพี่เวียร์ได้โชว์กล้ามด้วยเนาะ
มีมีมี ช่วงแรกมีบ้างก็มีก็มีเรื่อยๆเพราะว่า เวลาเราเข้าห้องอบ
อ่า
เวลาเราแบบรักษาแผล
อ่า
อะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องถอดเสื้อ
บูลีนเนาะบูบลีนเออ
ต้องถอดเสื้อเข้าไปอยู่ในห้องแก้ว
ค่ะ
เข้าไปยืนอยู่ในเครื่องอะไรเงี้ย ก็ต้องมีมีมีบ้างแต่ว่าก็ ก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ได้มีซีดอ่ะ
ได้ฟิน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 
ได้ฟินได้ฟิน
ค่ะกับละครช่องเจ็ดเป็นไงบ้างคะแบบยังอยู่กันต่อไปยาวเนาะ
ยาวมากครับ
ค่ะ
สัญญาผมก็หมดพร้อมทุกๆคนที่อยู่ในช่องนะฮะ
ค่ะก็เจอกันอีกทีก็นู่นเลย
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เรื่องใหญ่ไหมคะ
รุ่นใหญ่ไม่ใหญ่ฮะไม่ใหญ่ก็ประมาณรุ่นกลางแต่ก็ต้องคงอยู่ไปอีกนานครับเพราะว่า ผมยังคงรับใช้ช่องเจ็ดไปอีกนานแสนนาน
ค่ะโปรเจกต์ต่อจากนี้จะมีเรื่องอะไรต่อไหมคะ
ล่ารักข้ามขอบฟ้ากับน้องมินพิชยาก็ น่าจะเปิดกล้องหลังเรื่องนักสู้มหากาฬปิดกล้องแต่ว่าอีกคิวนึงเนี่ยทางช่องเจ็ดกำลังเลือกละครให้เล่นอยู่ คิดว่าหลังจาก ช่วงประมาณสักต้นเดือนหน้าเนี่ย อาจจะมีเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่ง ให้ติดตามชมว่าเรื่องอะไรครับ
ค่ะจะได้ฟินกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะฝากถึงแฟนๆนะคะแฟนคลับคิดถึงพี่เวีย
ครับก็แฟนๆนะครับ TVPOOL ไลฟ์นะครับก็
โอ้ชอบจัง
อ่าก็ดีใจครับที่ติดตามผลงานของเวียมา
ตลอดเลย
ตลอดเลยนี่เข้าปีที่แปดแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงครับก็เวียมีละครให้ได้ชมกันอีก นานมากนะครับแล้วก็ใคร อยากดูละครแบบไหนชอบละครไหนก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางรายการได้
ได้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 
นะครับเผื่อว่า TVPOOL เนี่ยจะได้แบบมาบิ้วผม
แล้ววันทำบุญพี่พี่เวียไปวันไหนคะแฟนคลับ
วันทำบุญนะครับผมจะมีทำบุญกับแฟนคลับ
อ่า
คือตอนนี้เราสรุปแล้วว่า พวกเราเนี่ยเยอะมาก
อ่า
ประมาณรถบัสหลายคันที่จะไปนั้นเนี่ยเขากลัวว่าการเดินทางของเราเนี่ยจะเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย
อ่า
เพราะเราต้องการทำบุญเราต้องการเอาเงินทั้งหมดที่ ที่ได้มาเยอะที่สุดเพราะเนี่ยเราก็ไม่อยากเสียไปในการเดินทางแล้วเนี่ย เราก็เลยคิดกันว่าเอางี้ไหมทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็เลยบอกว่าเขาเนี่ย อาจจะ เหมารถตู้มากันเองเพื่อจะมารับเงินบริจาคที่กรุงเทพแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะตามดูแล้วกันเนาะ
ติดตามครับติดตาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากถามคุณลูกกบอะค่ะ
ค่ะ ว่า
อยากเป็นเพื่อนกับดาราคนไหน